มาทำเค้กส้มสูตรนึ่งกันค่ะ โดยกวางจะใช้เป็นไข่ไก่ น้ำตาลทราย และเกลือป่น ตีๆให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมดแล้วจะใส่กลิ่นส้ม น้ำสะอาด นมสดรสจืด และน้ำมันพืช และคนๆให้เข้ากันเลย ได้แล้วเอาแป้งเค้กเทผ่านกระชอน ตามด้วยเบกกิ้งโซดาล่อนใส่ลงไปเลยค่ะ และคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ พอแป้งเข้ากันดีแล้วจะใส่น้ำมะนาวลงไป คนๆให้เข้ากันอีกหน่อย แล้วก็จะใช้แผ่นฟิล์มคลุม พักแป้งทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ แล้วก็จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ 4436 เอาแป้งที่ครบเวลามาคนๆ ตักใส่ถ้วยละ2 บวกครึ่งช้อนโต๊ะหรือ 40 กรัมค่ะ และจะนึ่งไฟกลางค่อนไปทางแรงที่ 20 นาที ครบเวลาเอาขนมลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลย จากนั้นจะใช้เป็นแป้งกวนไส้และน้ำสะอาดนิดหน่อยก่อน คนๆให้แป้งละลาย ได้แล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำส้มเข้มข้น และน้ำสะอาดที่เหลือ คนๆให้เข้ากันและเอาขึ้นตั้งไฟเลย จะใช้เป็นไฟอ่อนคนๆตลอดเลยนะคะ พอได้เงาเงาข้นๆแล้วจะใส่น้ำมะนาวและเนยเค็มลงไป คนๆให้เนยละลายก็ใช้ได้เลยค่ะ
และตัก
มาหยอดหน้าขนมในขณะที่ยังร้อนๆ ขนมจะได้เนียนสวยนะคะ แต่งด้วยชิ้นส้มอีกหน่อย พอขนมเย็นเซ็ตตัวแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากิน